เจ้าเอ้ยเจ้า เฮ้อ หน้าบ้านเดียววันนี้ฟังเตาะปอโตลุ่มโทตุนโกล้านการตากใบหักซองซิมขึ้นและปิ้นหนอซิมซอนนางเสียได้เลิกป้อนขึ้นตัดดุงบะปันแตกตากแดดแห้งเสแล้วก้อยมัดเฟดดมปันนางก้อยรักษาไว้เข็นทำเต็มขีดเล็กจิตเต็มโตหน่อยทำเตใจตานางก้อยเลิกหาพร้อมวันตันโอกาสขอฝากหือบุญไว้เทวดาเจ้าจือจำเมื่อจักมีอานิสงส์เข็นทำเต็มใบลานและหลายผูก หน้าบ้านเดียววันนี้ปางนี้นางถูกใดว่าซ้ำไอยาไพโกปางนี้นางมีลูกกับโพยาบ่ลักถึก ขึ้นนี่บ่ลักเสิงใจเสิงคอเกาจูปอกาอูตามเพศบดอกกำได้เซนเตอร์น้องสังมาจัดดีอกลีอายนี่นางของเถ่าสุดปันและหงออกกุนหมอกฐานเหมือนน้องมีลูกหลานดิน ตึงมาขับกินดินกำซอนางโกเบาพอ หน้าบ้านเดียววันนี้เมื่อนางขาเลาะหน่อยใครเอาแบบเหมือนไต้เด้อพี่เอ้ยวันที่มาดีเละงามปันใดก็หักยังปิ้นขาแถมตึงเสียวดอกหยาไก่เพและแก้มดอกไว้แดงเสียงมันมีเหมือนเสียงเลยหักเกยเตียวใจ กันว่าไผถูกใดเอาน้องนี่วิบากมันนะเมื่อนางป้าเริ่มเถ่ากองกินมักเด้อเสียว่าปีเจอลาวาเตใครว่างหือมากจำนะใครจกปันแล้วจนใจและคือกอดที่มาปีและที่เต้าจอดพร้อมในสื่อเพียวโนดแมวดำนางก็บอกว่ากำสังนี่ก้อยตามทางใจโนดดินติมว่าสินปอฟุ้งปุดวากปินเทว หน้าบ้านเดียววันนี้ตอนนี้นักก้อยว่าพบเพียวห้องขะเจคำเวงตีบรีบล้นไอว่าแล้ว หือก็จับข้าวนาวการบึดหนึ่งนางก้อยไข่สันตานใบลันและจอมปีนางก้อยไข่กีตั้งเตเก้าหือสุยอดแผ่วไป นางก้อยยังใหญ่ก้อนตันจอมกำหือมันสุดข้าว
เอองามดีอะเกี่ยวข้าวเนาะ
หน้าบ้านเดียววันนี้ตอนนี้นางก้อยไข่เก่าตั้งเตเก้าลมจุโบกหันตั้งเตสติปัฏฐานเลเก้าถึงไปและปินเศษ นางก้อยไม้เม็ดตั้งเตเก้านี่ไปลาเบาจุ อันวาตุขสัจจะ และสมุตสัจจะนิโรธสัจจะและมรรคสัจจะพระปิ่นเจ้าเล่าไว้ก้นใดสืบกันบุญหนึ่งนักก็ใครไปพร้อมในธรรม หือมันสุดข่าว หน้าบ้านเดียววันนี้บุญหนึ่งนักก็จักกล่าวตั้งเตเก้าหือก็จับแบบกองทำเฮาก้อยโจเอากันเมื่อเอวเวงตีบกว้างเตอนี่ปีก้อยได้เห็นฟางจอมหลาก็เสียงยอดกว่าไป หือมันจับหัวใจเลจะหมู ขึ้นเดหมูคุณหมูนายนางเฝ้า บุญหนึ่งสองนอเจ้าพี่น้องเฮาก้อยเป็นกันไป เฮาก้อยโจกันเจ็ดที่ไปเลห้องเวียงคำสุดข่าวปีเก่าขอไปแล้วบุญหนึ่งหลายอดน้องที่ปีกปินได้จึงนาทีหนึ่งกำจ้าอีป้าเมอหนาลาปินน้องที่ปีกปินทำไปตีทำใจหน่อยปันคำอันไตบานเพชร หน้าบ้านเดียววันนี้เสียได้กอดเหตุสือป้อฟุ้งหือมักตอมป้อหายหือมันนังป้อยะเลยายเหมือนดังเสือวักควายไตคันเลปอหันดูข้าวลูกอินสองข้างชีวิตเกี่ยวเบามังที่ปีกปีนทำมาไป มีเละเจ้าก็ปีเอ๋ยมีมีว่ากับประตูหินนี่ก็เว้งเจ็ดจันตั้งสีสินมีไว้เปียงพันกลางเวงเลงงามพร้อมเลืองใสลูอาดมีกาดดีโคกาผาติบเลจันปีก้อยแหนเอาตุนเลโตนี่โหตินพร้อมตั้งมือซบปากตันตั้งเก่าหักตั้งมีไว้อย่าเสียบาปมาไกลนางเสียได้โจเอาใส่ใจปีเละเข่าเมื่อสื่อเลจันยองยันอันว่าพื้นแผ่นผ่าเมืองนั้นยังบ่มีตีจักมองกันว่าเราตีนุงบ่กะสองแสนปีเมืองกุนเราก็บ่เสียวสาบข้าวอายเนออันว่าสือตีผ่าเมืองนั้นยังบ่เสียวสาบมินข้าวเสียว่าเฮาตีเอามาไข่ปันสาวจุมปูเรา ไว้ให้เขาหยองเอาใจและไม่เบา อยู่ตั้งใดจักนาวกินเฮ็ดปันโตมตาปุนดีต้องเลอเสือเมืองเราสิบโซน
อันต้องกันเมืองฟ้าเลยแค่นี้
หน้าบ้านเดียววันนี้กันว่าไผเลได้ทุ่งล้นก็ปิติจุมบานมีตังอุ่นยานกว่างสวนกวันปิติปลูกของปลูกสร้างงามซ้ำนี่โหหักกับใบ มีตึงแก่นใจพร้อมตึงลำก็ยังกับยอด หน้าบ้านเดียววันนี้ปัดคอถือเจซ้ำนี่ปินตีบยาดีอันว่าโบคาลังชื่อว่าโบคลานียังมีสะสีน้ำฟองใสดีอาบจะมีโบกาบอางามล้นซ่อนกาบปินเงินและไข่กาบปินคำยายตำไว้ในน้องหายังเครื่องตีบตั้งมีไว้และที่ไก่เบาไก่ บุญหนึ่งแล้วก็เจ็ดไข่ห้องในทำไปเพียวต่อปี หน้าบ้านเดียววันนี้แล้วก็เจอกันไข่กี่ต้องเวงกว่างขึ้นเลเวงตีบสังใส อันว่าเวียงนิปานนี้มีตีไก่สุดตาจอยไว้นี่ไผก็บ่เมื่อรอดใดยังกาตุนตีบเจ้าเตไทยและตุนใหญ่สะปัญญูตุนปิ้นคู่นี่สั่งสอนโลกไว้ปะตัวสอยไข่ปุงลิ้มน้องแล้วก็ปองหาดีหือปิ้นตันและเส้นขาดวัดธาตุตั้งมีไว้โกนแตงบูชาบุญหนึ่งแปงจันดาและตีตามแต่กำปีไอ ตัวนี้ล่ะหังให้ที่ปีกปินทำไปเกเนอมีเลเจ้าก็ปีเอ๋ยมีมีอันว่าประตูเข้าไปนอกและเมื่อออกไปใน อันว่าประตูเว้งใจนี่มีกี่อันเต็งเตอันว่าคือลงกว่างเว้งใจและเวจอดคือออกอ่อมเวทล้อมจงมีหมอกพามันบึดหนึ่งจะก้อยเราตามกันหือมันเจ ก็ยังสุดเขา หน้ามันเดียววันนี้อันว่าต่างสีสินมีไว้และเปียงพันกลางเวงเลงงามพร้อมเลืองใสลู่อาจต่างสินหนึ่งนี่เมื่อปองเมืองใด ต่างสองสินใดปองเมืองใด ต่างสามสินนี่เมื่อปองเมืองใดต่างสีสินพุทธปองเมืองใด อันว่าประตูเว้งใจนี่ดูสังอยู่โปเลเฝ้าปีก้อยไขบอกตั้งเตเก่านี่รู้ว่าปินไพรู้ว่าปินคุณ จองว่าปินกุนตีไหนเมื่อปินโปแลบเฝ้าปีก้อยไขบอกตั้งขะเจเก่าไขขวางเวงคานจองว่าปินไพ เลเอาตึงอันขะเจคำเดยังเมื่อไข หลอดเพตีในเวงเจียนเลกวางเวงงามเดพาเสิดใจก้อยไขบอกตั้งเตเก่าอย่าไปอ่างเคิดไข่กว่าไหน คือมันจับสิ้นไม่ห้องในทำแต่เมื่อก่อนพี่ก้อยนับสอนห้องเมื่อเก่าหือสุดข้าวนาวกัน คือมันจับหูตึงปีนั้นหมู่จุ่มปีน้อยเตอนี่ไอขับพ่อยก้อยบ้าหือปีน้องทอมฟังใจนี่ว่ากำสังจากำสังก็จะจับแบบทำพระเจ้านางก้อยลักอยู่เฝ้าไปเต้าฟังไอควางไข บุญหนึ่งพยาปัญญาไว้นี่ก้อยไขบอกเสียงยอดลูนางก้อยอู่ปีน้องหือหงสาลือซาเปียงปันติบจันดาก็บอกปันนางหูก่อนกูลาดสุนใบบุญหนึ่งหลายอดน้องก้อยเยงเยวว่าใจ ก็ยัง นี่เดียว